คลิปใหม่มาแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเพื่อนตั้งแต่ เด็กนะครับกดมาเดี๋ยวจะกดมาเล่าเรื่องตอนเด็กเล่นๆดีกว่าเผื่อแบบว่า เล่าแบบขำๆนะใครอย่าเอาไป ซีเรียสดราม่าอะไรเด็ดขาดนะ
ไม่ต้องมาทำหน้าเลย ร้องเพลง
อะไรนะ
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
ร้องไปเรื่อย
ไหนร้องให้ฟังหน่อย ร้องให้ฟังหน่อย
ทำไมเสียงมันตีกันอ่ะ
ไม่รู้ว่า TikTok บางวันมันก็ตีบางวันมันก็ไม่ตีอ่ะ
ไม่ ระบบคุณดีเกินไปต้องปรับระบบให้มันปกติ
เธอไปทำให้ระบบดีๆหน่อย
ระบบคุณน่ะมันดีเกินไปมันเสียงผม
จริงเหรอ
ปกติ
แล้วเมื่อไหร่จะมาออกรายการเราอ่ะ
อย่ามิ้น
เมื่อไหร่เราจะได้เจอแน็กอ่ะเราจะอยากเห็นแน็กร้องเพลงในรายการเราอ่ะ
นัดกันเป็นสิบสิบเนี่ย
โหไม่ได้ถ่ายสักปีเพราะคิวคุณชาลีเขาดังมาก
มิ้นเคลียร์เสียงก่อน
ฮะ
ไม่ดีเกิน
ก็มันทำไม่ได้จะให้
ได้ก็เอาอุปกรณ์ทิ้งไปดิแล้วก็คนปกติ ทำไมโมโหอะไร ฮะ พูดจริงก็คือระบบ
ก็เสียงมัน
พวกนี้คือพวกคุณพยายามระบบให้มันดีเกิน
หน่อย
เกินเนี่ยพวกกระจอก
สวยไหมล่ะมันสวยไหมล่ะแสงมันสวยไหมล่ะ
เอาแต่แสงดิเอาเสียงปกติ
ไม่เป็นไรอยากเสียงสะท้อน แอคโค อ๋อร้องเพลงไม่พอใช่ไหมร้องเพลงไม่ได้ใช่ไหม
มันเป็นที่ผมเหรอ
เออมันเป็นที่แน็กมันไม่ได้เป็นที่มินเว้ย ใหม่บอกดุใครดุใหม่หมายถึงแน็กดุหรือว่ามินดุมินไม่ได้ดุ
เอาเป็นเพื่อนมิ้นหรือว่ามันเป็นที่เรา
มันเป็นที่แน็กอะเปิดไมค์ข้างหลังทำไมมันเลยสะท้อน แน็กต้องหยุดร้องเพลง แล้วแขนไปทำอะไรมาทำไมหักอะ
เนี่ย ไม่เกี่ยวกันแล้ว
ก็ของมินมันดีเกินทำไมอะ
จริงๆมันเป็นที่ระบบบางทีมันดีมันย้อนเข้า sound card เข้าพวกหูฟัง
ก็ใช่ไง
เพื่อนบอกฟัง เนี่ย
อ่ะงั้นเราก็แยกย้ายปะไม่ต้องคุยกันแล้ว
มาคุยแป๊บนึงต้องบอกว่า
ทนหน่อยทนหน่อย
เพื่อนๆบอกให้อยากฟังพูดถึงตอนเด็กๆนิดนึง
ฮะฟัง
พูดถึงตอนเด็ก
ตอนเด็กๆก่อนแน็กก็ผมแบบ เกรียนเกรียนตัวเล็ก
ๆไม่เราตั้งแต่อายุเท่าไหร่แบบอายุจริงๆเลยตั้งแต่แบบมากมาก
ๆเรารู้จักกันตอนปอะไรปสี่ปห้า
เด็กเด็กมาก
เด็กกว่านั้นอีกเหรอ
เด็กเด็กเด็ก
แต่ความจำมินคือได้ตอนประมาณปสี่ แน็กอยู่ปห้าแน็กเป็นรุ่นพี่มินปีหนึ่ง
ปิดไมค์คุณให้ปิดไมค์ใครผมปิด ปิดไงวะ
เฮ้ยแต่เรารู้แล้วว่าเรา กับคนที่อย่างเงี้ย เขาจะไม่เป็นแต่พอเรามาคุยกับคนที่ไร้มือถืออะมันจะสะท้อน
ใช่ใช่ เพราะว่าอุปกรณ์มันดีเกินไป เนี่ยดูดิแล้วเดี๋ยวนี้นะก็อุปกรณ์ดีต้องดีแล้วพวกผมจะอยู่
แก ถ้าแน็กอยู่ไม่ได้นี่มินไม่ต้องอยู่แล้ว
เดี๋ยวพวกคุณก็จะอยู่กันเป็นเบอร์หนึ่งเองพวกก็ตกกระป๋องเอง
ก่อนจะตกกระป๋องมาออกรายการมินิมอลให้มินก่อนเฮ้ยบอลก่อน มินเพิ่งไปจับตัวเงินตัวทองมานะ
อะไรนะไปกินตัวทองมา
ไปกินแม่ ที่กัน
ไงวะ
แน็กทำอะไรอ่ะทำไมมียาอะไรเต็มเลยอ่ะ แขนเป็นไรอ่ะ
รีวิวสินค้าห้องเก็บของนี้ นี่เอาไม่มีอะไรเลยมา
แล้วแขนเป็นไรแขนเป็นไร
แขน แต่เล่นเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดน
เอ็นฉีก
เอ็นฉีก ทำอะไรมา
เดินเอ็นก็ฉีก
เดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วเหรอ
ไม่ได้อยู่แล้ว
อ้าวแล้วบ้านยังอยู่จ้ะ
อยู่ก็มาอยู่ก่อนแล้วมาอยู่คู่
อ๋อไปอยู่คูบอ
โอ้สัตว์เลี้ยงคุณ
วันไหนจะมาถ่ายรายการให้ได้อ่ะ
เนี่ยเพื่อนเลยนะเนี่ยเดียวแต่ว่าไม่ควรจริงๆเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวจะแคปไปแฉเดี๋ยวจะแคปไปแฉทักไปหาแล้วไม่ตอบโอ้โห
เราแก่ทั้งคู่แล้วน่าเชื่อเราแบบตัวเล็ก
ไม่ต้องเลยเอาคิวมาเดี๋ยวนี้
ๆไม่ ผมของเก็บไม่เป็น10 ปีแล้วผมของว่า
พูดมา
ทำไมแม่คุณต้องกลางตอนดูหนังด้วย ครับผมหน่อยผมกลัวอะไรแล้วตอนนี้ผมถามแม่คุณหน่อย ทำไมต้องนั่งกั้นความฝันของเด็กคนนึงคุณนั่งกั้นกลางระหว่างเราผมขอถามหน่อย
แล้วจำได้ไหมตอนนั้นไปดูเรื่องอะไร
เอ้ยจำเรื่องไม่ได้ โอ้ยแม่แม่โอ้ย
ฉันจำไม่ได้อ่ะ
รู้แค่ออกมาคือไอ้นนผมเมเจอร์และชี
อุ้ย
เฮ้ยความจำ
จำไม่ได้เลยอ่ะ
จำไม่ได้ดิ feel ดูหนังกับแม่
จับมือแม่เปล่า
โอ้โหอย่าบอก บายบายทุกกันทุกคน
สบายดี
ได้คิดถึงคิดถึงคิดถึงไว้ไหนไหนผมเปิดติดหรือผมไปก่อนผมคุยเล่นด้วยเล่นด้วย
ได้เลย
คิดถึงเสมอเสมอ
อย่าลืมมาออกรายการนะ
คุณนะพูดอย่างเดียวอย่างเดียวไม่ได้มาอย่า
เอาคิวมาเลยเอาคิวมาเลยตอนนี้เปิดสมุดพกเลย
ไม่มีสมุดพกอยู่ตอนนี้วนปากเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยไหนเนี่ย
อยู่บ้านที่เดิม
บ้าน หลังในซอยนั่นเหรอ
บ้านเราเล็กจะตาย
โอ้โหบ้านรัชดาใช่ไหม
เออ
โอ้โหบ้านที่ใหญ่ใหญ่
โน้เราอยู่กับหมาสองตัว
โอ้โห
บ้านเราเล็กจะตายใหญ่ไม่เท่าบ้านแน็กที่คูบอลหรอก มีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำด้วย
โอ้โหเรียกสระว่ายน้ำหรูคือบ่อปลา
หรูมาก
ได้
อย่าลืมมานะรอนะ
เดี๋ยวผมไปผมไม่อัปเกรดหรอกช่วยอัปเกรดโลหน่อยอุปกรณ์เนี่ยเอาไปให้คนอื่นจะได้คุยรู้เรื่องหน่อย
โอเคกลับไปร้องเพลงต่อปะ
โอเคเจอกันมิ้น
บ๊ายบาย
ขอให้โชคดีโชคดีโชคดี
จ้า
คุณไม่รู้เรื่องครับผมเสียงดังมากเลยครับผมขออนุญาตปรับนี่ก่อนเพื่อนกันนะครับก็ดีใจนะครับเห็นเพื่อนๆมาไลฟ์กันทุกๆวันเลยขอให้ทุกๆคนเจอแต่สิ่งดีๆประสบความสำเร็จกับสิ่งที่อยากทำไม่มีเธอเมื่อกี้ปวดหัวกับเสียงมากนะครับเพื่อนๆรอครั้งหน้านะครับที่เสียงผมปกติก่อนอ้าวผมไปปิดลำโพงแล้วนี่หว่าโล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 ไม้ก็แบตจะหมดแล้วโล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 ได้คุยกับเพื่อนๆตอนเด็กก็ดีนะอ่ะต่อไงวะเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่อยู่ ขอบคุณทุกคนที่กอดไม่รู้จะมีงานเดี๋ยววันไหนนะผมก็จะไป ลุยงานกันแล้วก็ มีโอกาสก็เจอกันครั้งปกติเป็นคนไปอีเวนต์จะไม่ประกาศบอกใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปก็จะ ประกาศกันเพราะผมจะร้องเพลงก็ไปสนุกสนุกกันบางทีไปอีเวนต์ธรรมดาไม่ค่อยอยากชวนใครไป แต่ว่าถ้ามีร้องเพลงด้วยก็อ้าวใครว่างก็ไปกันได้ ลำโพงต่อไงวะเนี่ย เนาะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ